สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะ สอนการเชื่อมต่อฐานข้อมูลโดยใช้ MATLAB นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาที่ Add นะครับ แล้วก็เลือก Database Explorer ตอนนี้ cancel ออกไปก่อนนะครับ เรามาเลือก ก่อนอื่นเราต้องสร้าง ตัว database สำหรับ MATLAB ก่อนนะครับ ก็คลิกที่ New มันจะมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ ก็คือ ODBC กับ JDBC ซึ่งต่างกันยังไง ก็ไปดูใน Help นะครับ ก็เข้ามาดูตรงนี้นะครับ ในนี้ก็จะอธิบายความแตกต่างระหว่าง JDBC กับ ODBC ไว้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็จะไม่กล่าวถึงในรายละเอียดนะครับ เราเลือก New ตัวนี้นะครับ เลือก Add นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือให้เราเลือกชนิดของฐานข้อมูลนะครับ ในที่นี้ผมจะ ติดต่อกับฐานข้อมูล ของ Access นะครับ ผมก็จะเลือกตัว นี้นะครับ MDB ครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นนามสกุลของ Access 2007 ขึ้นไปนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเราก็มาตั้งชื่อนะครับ จะใส่ description หรือไม่ก็ได้นะครับ พอตั้งชื่อเสร็จ ก็ เลือกไฟล์ database ของเรา พอเลือกเสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ ตัว database อันใหม่แล้วนะครับ ก็คลิกโอเคเลย คราวนี้ เราก็ สามารถเริ่มติดต่อ กับฐานข้อมูลได้แล้วนะครับ ในการติดต่อฐานข้อมูลเราจะใช้คำสั่ง database นะครับ โดยตัวแรกก็คือ ชื่อของ database ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ username สำหรับใช้ล็อกอินเข้าไปใน database ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ password ถ้าเกิด database ของเราไม่มี username แล้วก็ไม่มี password เราก็ลบทิ้งได้นะครับ ก็ปล่อยว่างไว้แบบนี้ นะครับ แต่ถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเกิด เราสามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้นะครับ ตัว property ชื่อว่า message ของ con จะเป็นค่าว่างเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเชื่อมต่อไม่ได้ มันจะมีข้อความแสดงนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน สมมติผมลบรหัสออก มันก็จะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับรันเลย ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นข้อความที่เรา สั่ง display ออกมานะครับ แล้วก็ข้อความที่มันแจ้งเตือนว่าเชื่อมต่อไม่ได้ ก็คือ password ไม่ผ่านนะครับ เรามาดูว่าใน con มี property อะไรบ้างนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ message ถ้าเกิดมันเชื่อมต่อไม่ได้ message จะมีข้อความใดๆอยู่นะครับ แต่ถ้ามันเชื่อมต่อได้ message ตรงนี้จะเป็นค่าว่างเปล่า คำสั่ง return ก็คือให้โปรแกรมหยุดทำงานทันทีนะครับ ฉะนั้นโค้ดที่เหลือก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิด เราสามารถเชื่อมต่อได้แล้วปุ๊บ เราก็มา จัดการกับฐานข้อมูลเลยนะครับ ก่อนแรกเลยก่อนอื่นเลยเราก็ต้อง เลือก ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็คือ connection object ของเรา ส่วนตัวนี้ก็คือ ภาษา SQL นะครับ ตัวนี้หมายความว่าเลือก ทุกคอลัมน์จากตารางชื่อว่า vocab ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่า ตารางเราชื่ออะไร เราก็ต้องไป เปิดดูใน database นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า ชื่อตารางของเราชื่อ vocab นะครับ เราก็ใส่เข้าไป พอ execute เสร็จแล้วเราก็มา import data เข้ามาใน MATLAB นะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ คราวนี้ เราต้องการอ่าน data ที่อยู่ใน database นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง get นะครับ get ตัว data จาก cursor นะครับ คราวนี้ตรงคำสั่ง SQL เนี่ย ผมจะไม่ลงในรายละเอียดแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเราต้องการ ลบเราก็สามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ก็คือ delete from อันนี้คือชื่อตารางนะครับ delete from vocab เมื่อ where id เท่ากับ 10 ตัวอย่างนี้คือการ ใช้คำสั่ง SQL เพื่อลบ บรรทัดที่ id มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ id คือชื่อคอลัมน์นะครับ โปรแกรมก็จะไปเช็คว่าคอลัมน์ id คอลัมน์ชื่อ id เนี่ย row ไหนบรรทัดไหนมีค่าเท่ากับ 10 มันก็จะลบบรรทัดนั้นออกนะครับ คราวนี้ เราจะหาว่าใน database ของเราเนี่ย มีแต่ละคอลัมน์ชื่ออะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง อ่าน Metadata ของ Database มาก่อนนะครับ พออ่านมาเสร็จ ก็มาสร้าง Catalog นะครับ ซึ่ง Catalog เนี่ยอาจจะมีอยู่ หลายอันหรืออันเดียวก็ได้ พออ่าน Catalog มาเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้คำสั่ง column นะครับ เพื่ออ่านค่า column name ของ Database ซึ่งตัวนี้ก็คือ Metadata ของ Database นะครับ ส่วนตัวข้างหลังก็คือ Catalog ที่เราจะไปอ่านนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดตัว Catalog ของเรามี มากกว่า 1 เซลล์ เราต้องเลือกมาใส่แค่เซลล์เดียวนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราจะเลือกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อน จะรันแค่นี้ให้ดูก่อนนะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ ก็จะมีข้อความบอกตรงนี้นะครับ ก็คือ ข้อความที่แสดงจากตรงนี้นะครับ ติดต่อฐานข้อมูลได้แล้ว เราก็มาดูว่าแคตตาล็อกของเรามีอะไรบ้างนะครับตัว P ในนี้แคตตาล็อกของเรามีอยู่ 3 เซลล์นะครับ ผมก็จะเลือกมาแค่เซลล์เดียวก็คือเป็นเซลล์ของตัว Database ที่เรา Connect นะครับ ซึ่งมันอยู่ที่ เซลล์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 นะครับ สังเกตดูเซลล์ของเราจะเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ฉะนั้น ในนี้ก็เลยใส่เป็น เซลล์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 นะครับ ตัวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใส่เป็นค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดูว่า L เนี่ย มี แต่ละเซลล์มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู L ของเรา L ของเราก็คือ เป็นชนิดเซลล์มีขนาด9คูณ2นะครับ เราต้องการข้อมูล ตรงนี้นะครับ เราก็อ้างอิงไปที่ row ที่ 8 คอลัมน์ที่ 2 นะครับ ก็เลยได้เป็น row ที่ 8 คอลัมน์ที่ 2 นะครับ ฉะนั้น cname ของเราก็จะเก็บ คอลัมน์ name ของ ตาราง vocab ไว้นะครับ เราก็มาดูว่า cname ของเรามีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็มี id vocab type แล้วก็ meaning นะครับ เราก็มาดูว่า ตรงกับในตารางของเราไหมนะครับ ก็จะมี 4 ตัว id vocab type meaning นะครับ ต่อมา จะ แสดงวิธีการอัปเดตข้อมูล ก่อนอื่นก็ กำหนด คอลัมน์ name ที่เราจะ อัปเดตนะครับ แล้วก็ Data ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งอัปเดต ไปที่ connection object ที่เราสร้างขึ้น อันนี้ก็คือชื่อตารางนะครับ อัปเดตไปที่ตารางนี้ ตรงนี้ก็คือ column name นะครับ new data ตรงนี้ก็คือเงื่อนไข ก็คือให้อัปเดต ไปที่ id เท่ากับ 10 นะครับ ก็คือมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด id เป็น 10 ให้มา เปลี่ยนข้อมูลในคอลัมน์นี้ นะครับ ให้เป็นค่าที่เรากำหนด ตัวต่อมาก็คือ insert นะครับ ทำเหมือนเดิมครับคล้ายๆกันก็กำหนดว่า new data ที่จะ insert เข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ตารางเรามีอยู่ 4 คอลัมน์ แต่ว่า ตัวคอลัมน์แรกเนี่ยเป็น auto increase นะครับ ก็คือมันจะเพิ่มให้เอง ฉะนั้นเราจะไปกำหนดให้มันไม่ได้นะครับ เราก็กำหนดแค่ 3 คอลัมน์นะครับ ก็จะมี คอลัมน์ vocab คอลัมน์ type แล้วก็คอลัมน์ meaning นะครับ มี 3 คอลัมน์ คอลัมน์ name เราก็ อ่านมาจาก cname ของเรานะครับ ก็คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 มันจะ map data ให้เราเลยนะครับ ตัวแรกมันก็จะมาใส่ใน คอลัมน์แรก ตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็มาใส่ในคอลัมน์ที่ 2 ตัวสุดท้ายก็มาใส่ในคอลัมน์ที่ 3 นะครับ คราวนี้เราก็ใช้คำสั่ง fast insert นะครับ insert ไปที่ object con ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ไปที่ตาราง vocab แล้วก็ใส่ column name ที่เราสร้างไว้กับ new data นะครับ มันก็จะไปอัปเดตข้อมูลให้เรา พอเรา จัดการกับฐานข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ต้องปิด นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง close cursor กับ con นะครับ ที่เราสร้างขึ้น 2 ตัว คราวนี้ มาดู ข้อมูล ในฐานข้อมูลปัจจุบันนะครับ ที่ id เท่ากับ 10 type ยังเป็น n อยู่นะครับ ยังเป็น null อยู่ แล้วก็ row สุดท้ายเป็น row ที่ 184 นะครับ เป็นคำ vocab คือ power ถ้าเกิด คำสั่งเราสามารถใช้งานได้ บรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเพิ่มคำศัพท์ คำว่า MATLAB เข้ามานะครับ คราวนี้เราออกก่อน ตอนนี้ผมก็ออกจากฐานข้อมูลแล้ว แล้วก็จะมา รันโปรแกรมนี้ดูเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูว่า ในฐานข้อมูลเราเปลี่ยนแปลงหรือยังนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ที่ id เท่ากับ 10 คอลัมน์ type เปลี่ยนเป็น v แล้วนะครับ แล้วก็ MATLAB ถูกเพิ่มเข้ามาที่ คอลัมน์ ที่ row สุดท้ายของ database เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ คราวนี้ตัวโค้ด ถ้าใครอยากได้ก็แกะเอาจากในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือ ตามนี้นะครับ มีอยู่ไม่กี่บรรทัดเองนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ ถามได้ในเพจนะครับ